ฮาเซม ซาฟิดดีนว่าที่ผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์คนใหม่น่าจะเสียชีวิตจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาที่ปรากฏในภาพนี้นะครับหลังจากโยอาฟ กาแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลออกมาพูดถึงความเป็นไปได้ในการกำจัดซาฟิดดีนได้สำเร็จ ด้านเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็เป็น ชนชั้นนำในรัฐบาลอีกคนที่ออกมายืนยันการเสียชีวิตของว่าที่ผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ หลังจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลสามารถกำจัดผู้ที่จะก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนฮัสซัน นัสเราเลาะห์ได้ทั้งหมดแล้ว
We've degraded Hezbollah's capabilities. We took out thousands of terrorists, including Nasrallah himself, and Nasrallah's replacement, and the replacement of his replacement. Today, Hezbollah is weaker than it's been for many, many years.
זו המפקדה של ראש מטה המודיעין אבו עלי
ขณะที่โฆษกกองทัพอิสราเอลระบุ ว่าตอนนี้กองทัพอิสราเอลกำลังประเมินความเสีย
אבו עבדאללה הוד.
หายจากการโจมตีสำนักงานใหญ่
יחד איתו אנחנו יודעים שהאשם ספי
ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์นะครับโดยซาฟิดดีนประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงเกิดการโจมตีแต่ยังไม่สามารถยืนยันการเสียชีวิตของว่าที่ผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ สำหรับซาฟิดดีนเคยนั่งเก้าอี้หัวหน้าคณะผู้บริหารของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และรั้งตำแหน่งสภาจิฮาดที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงและการทหารโดยตรง สหรัฐประกาศให้ซาฟิดดีนเป็นผู้ก่อการร้ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับและซาฟิดดีนก็มีท่าทีต่อต้านสหรัฐอย่างชัดเจนมาโดยตลอด ด้านแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาย้ำจุดยืน ต้องการเห็น
So first of all, I did see these reports that Hezbollah now
การแก้ปัญหา ความขัดแย้งผ่านทางวิธีทางการทูตนะครับ
wants a ceasefire.
นอกจากนี้ก็ยัง แสดงออกถึงการสนับสนุนความ
And I
พยายามของ
Yeah, he linked from Gaza that they, they just want a ceasefire on its own terms.
อิสราเอล ในการ ลดทอนศักยภาพ ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนด้วย
And I think my initial And now that Hezbollah is on the back foot and is getting battered, battered, suddenly they've changed their tune and want a ceasefire. Um, I think it's not surprising given the situation they find themselves in.
كلهم يحاولون
มิลเลอร์ระบุว่าการขยับตัวของนาอิม
أن يضغطوا علينا
คาเซม เ บอร์สองของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์
من أجل أن نخشى وأن نخاف،
ที่สนับสนุนความพยายามในการ
لكننا لن نخشى
เรียกร้องให้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์กำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากการเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องของกองทัพอิสราเอลครับ
ولن نخاف.